Isuzu อีกแล้วนะ วันนี้ยืนงงในดง Isuzu นะครับ ก็ต้องบอกว่ามี Isuzu D-Max หลายรุ่นเลยนะ คันขาว V-Cross คันดำ หนึ่งจุดเก้า Z ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด รถบ้าน ไมล์สี่หมื่น คันนี้ Stealth ไมล์เก้าหมื่น นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Stealth คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับนะรถสวยๆ มีให้พี่เลือกมากมายนะครับ ที่นี่บริษัททออโต้สาขาสองนะครับ ผมบอกเลยว่าจุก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 ๆพี่หารถรุ่นไหนอยู่นะครับ ไปชมรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าพี่ตัดสินใจได้เลยครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนทออโต้นะครับว่าวันนี้มาอัปเดตวิกระบะกันหน่อย จริงๆกระบะมันมีสองคันแล้วเป็น V-Cross นะพอดีส่งไปแก้งานสีนิดนึงนะเขาเก็บมาไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ก็เลยเหลืออยู่สามคันวันนี้ก็แต่ว่าก็เป็นรุ่นพิเศษทั้งหมดเลยนะครับ กับตัวกระบะ Isuzu D-Max นะครับสี่ประตูนะครับ ทั้งสามคันนะครับ คันแรกคันนี้เป็น Stealth นะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับ คันนั้นก็เป็น V-Cross นะครับ ก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะสามคันขับสี่นะครับ ส่วนคันกลางนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าโฉมหน้าจะปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นปี ยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะครับนะก็คือ All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Highlander นั่นเองนะครับ ทั้ง สาม คันนะผมบอกเลยว่ามีดีหมดเลย มีดีหมดเลยนะครับคันแรกนะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า Stealth นะคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นนะคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวนะเสนอขายนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนเป็น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับตัวนี้นะ สี่เก้าเก้า ครับ สี่เก้าเก้า นะครับตัวรถสีขาวแบบนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Stealth นะได้อะไรนะครับ ได้ชุดแต่งด้านหน้านะครับ มีสเกิร์ตด้านล่างเห็นไหมมีสเกิร์ตแล้วก็มีกระจังหน้าที่เป็น inspiration มาจากหัวจรวดเครื่องบินรบนั่นเองนะครับสำหรับ Stealth นับได้ สี่ ประตูนะครับ ตัวสูง Highlander นะครับ สวยๆ ติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะครับนะคันนี้สวยเดิมบางมาก สวยเดิมบางมากๆนะครับนะราคาก็ไม่แรงนะครับ ราคาค่าตัวก็เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับ เดี๋ยวให้ชมข้างในหน่อย Stealth ข้างในจะได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะ จะได้เป็นตัวเบาะผ้าอยู่นะนะครับ จะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับแต่กลิ่นหอมมากเลยนะรถนะครับ จะได้เป็นเบาะผ้าแต่ได้หลังคาสีดำนะครับ มี sound light surround ให้ สอง จุดนะครับ ด้านหน้านะครับพวงมาลัยจะเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ หน้าจอก็จะมีกล้องถอยมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ กับราคาค่าตัวนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ท่านได้ขับ Stealth เลยนะ ท่านได้ขับ Stealth เลยนะนะครับ สวยมากๆนะ Stealth นะ นะครับ คันกลางนะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคันกลางนะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสวยๆ กิบกิบสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Highlander ตัวสูงนะ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะ ลูกค้าเอามา turn นะครับ ทะเบียนได้ทะเบียนจองนะครับ หกหกศูนย์ นั่นเอง นะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัว All New นะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime นะครับ จะปรับหน้าใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง นะครับ ตัวนี้นะครับได้สีดำนะครับ เดิมๆ เงาเงาวาวๆแบบนี้นะครับ เป็น สี่ ประตู Highlander ที่น่าใช้งานมากๆนะครับ เป็น สี่ ประตู Highlander ที่น่าใช้งานมากๆนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบเต็ม ไฟท้ายเป็นแบบเต็ม นะครับ สวยๆนะมีกล้องถอยหลังนะครับ โลโก้ ดี ดี ไอ โลโก้ตัว Z อยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้ก็ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้า ภายในนะครับ Minor Change ใหม่หมดนะครับ พวงมาลัยเกียร์หน้าจอนะครับ ปรับโฉมใหม่หมดนะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ ปรับโฉมใหม่หมดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะรถสีดำไมล์สี่หมื่น ไมล์สี่หมื่น นะครับสำหรับ All New หนึ่งจุดเก้า คันนี้ไมล์สี่หมื่นรถบ้านไม่มี แวต นะครับ ส่วนคันสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น Isuzu D-Max V-Cross นะครับ เป็น V-Cross สามจุดศูนย์ ตัว Z p e t สามจุดศูนย์ ตัว Z p e t นะ ได้เกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ นะด้านหน้าของ Stealth Signature ก็จะด้วยโทนสีที่เป็นสีเทานะครับ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรนะ กันชนหน้ากับกระจังหน้าจะเป็นสีเทานะ และชุดแต่งด้านล่างจะเป็นแบบนี้ นะครับ จะไม่เหมือน Stealth นะ นะ V-Cross จะไม่เหมือน Stealth แต่คันนี้เจ้าของเดิมตกแต่งมาเยอะพอสมควรนะ แปะโลโก้ V-Cross Sport มา เพราะว่าคันนี้นะครับ ยกมา สอง นิ้ว ยกมา สอง นิ้ว คือช่วงล่างเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย เปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วตัวล้อแม็กนะ ก็เป็นล้อ Hamer นะ เป็นล้อ Hamer นะครับ ติดฟิล์มเบอร์ แปดสิบ นะครับ มี roll bar มีบันได นะครับ ได้เกียร์ออโต้ นะครับ คันนี้เป็น สี่คูณสี่ โฟร์ wheel นะครับ ได้กันชนที่เป็น Hamer ไปด้วย นะครับ ได้กันชนที่เป็น Hamer ไปด้วยนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะ พร้อมหูลาก พร้อมหูลากด้านหลังนะครับ เป็นตัวหนึ่งเอ้ยเป็นตัว สามจุดศูนย์ ตัว Z p e t นะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน นั่นเอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวภายในก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะ จะไม่เหมือนรุ่นเมื่อกี้กับรุ่นปี ยี่สิบ นะ ภายในคันนี้ก็จะได้เป็น two-tone ครับ จะได้เป็น two-tone นะครับ พร้อมพรมกระดุม diamond cut อย่างดีนะ ได้เป็นเบาะ two-tone แบบนี้นะครับ Kevlar ตัดแดง นะครับ แล้วก็แถบประตูเนี่ยมันจะเป็นสี ทองทอง มันจะเป็นสีทองทอง นะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น full multi นะครับ รุ่นนี้จะมี cruise control แล้ว รุ่นนี้จะมี cruise control มาให้แล้ว นะครับ มี cruise control มานะครับ เกียร์อัตโนมัติ นะครับ แล้วก็แอร์ออโต้นะครับ หน้าจอ Navigator นะครับ แล้วก็ตัวเบาะที่ปักคำว่า V-Cross ตัวเบาะที่ปักคำว่า V-Cross นะครับ นะ คือต้องบอกเลยว่ารถสวยมาก รถสวยมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะพี่ๆถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก แล้วทั้งสามคันนี้นะครับ ตอนนี้รถยังอยู่นะครับ V-Cross ผมมี สาม คัน แต่รออีก สอง คันมาผมมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ติดต่อตามเบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับ